ใช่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 แล้ว โอเค ไปกันเลย ไป เฮ้ย แล้วเราจะไปที่ไหนกันเนี่ย เอ้ย กระรอกยักษ์ เอ้ยเอ้ย กระรอกยักษ์มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้ให้ดูนะ เฮ้ย ใช่ใช่กระรอกยักษ์ เฮ้ยหวัดดี เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ ยี่เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย เต้นอืออืออือเต้นเพื่ออะไร เต้นเพื่ออะไรเนี่ย เต้นเพื่ออะไร เอ้า เอ้า ว้าว เอ้ยไปดีกว่าปึ๊บปึ๊บไปเดียว ไปแล้ว เฮ้ย อ่ะ เฮ้ยวันนั้นยังเต้นไม่ดีกะเฮ้ยเลิกเต้นได้แล้วอ้าวเอ้ยเอ้ยเอาไป เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว่ยเซาชิง วันนี้วันตายของเจ้าแน่จริงก็เข้ามา
ครั้งนี้จะได้เป็นอะเอ้าโอ้โห คนเหมือนเดิม เฮ้ย เราเนี่ยเป็นคนดีแท้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยหวัดดีมะพร้าวอ้าว ไม่สนใจเลย เอ้ย ไปตามอันนี้ดีกว่า เอ้ย ตามด้วย เอ้ย ไปไหนนะพัด เอ้ย เอ้ยศพใครฆ่าเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เออ เฮ้ยเฮ้ยมะพร้าวอย่าหนีเรา อย่าหนี ไปไหนไปด้วย เฮ้ยอ๋อเฮ้ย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 ฆ่าต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา เพื่อนหนีหนีหนีให้ไกล วิ่งวิ่งวิ่งไปพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยเอาติดติดเอาเอาเอาไม่ได้ เฮ้ยได้แล้วไปไป เฮ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเออเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมา
เออ เนี่ยนะครับสีหน้าคนแพ้อ้าวว้าว ได้เวลาแล้วสินะ เอาล่ะเราไปกันเลย <laughs> เอาล่ะ เราต้องไปบอกคนอื่นก่อนว่าเราเป็นตำรวจ อีมีปืนแล้วฮ่าฮ่าปึ๊บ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 มาเอ้ยทุกคนดู ทุกคนดู เอ้ยดูสิฉันมีปืนด้วย เห็นไหมเฮ้ยเรามีปืนเห็นไหมเห็นไหม เอ้ยตามมาเอ้ยใครก็ได้ตามมาตามมา ตามมา ตามมาดิ เอ้าไม่ตามมา เฮ้ยตามมา เอ้า เฮ้ย เหยื่อฆาตกร ดูกันแล้วเป็นอะไร กลายเป็นศพไง วู้ฮู้ไปดีกว่า เฮ้ย มีกระรอก <laughs> แกคิดว่าจะหนีฉันได้ไง เอ้ย เอ้ย กระรอกอยู่ด้านหลัง มาแน่ เอ้ย ปามีด เอ้ย ปาไม่โดน เอ้ย มาดิ เอ้ย ฟันไม่ได้ เอ้ย ฟันดิ เอ้ย ฟันไม่ได้วะ เอ้ย เฮ้ย หลบดิ หลบได้ เอ้ย มาดิ เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> เราไม่โง่หรอก เราไม่โง่ เสียหน้าคนโดนหลอก <laughs> เอ้ย ใครตกตึกตายอ่ะ เอ้ย ใครตกตึกตาย ไม่นะ ไม่ นาย <laughs> ฉันจะแก้แค้นให้นาย อ้าว จบเกมแล้ว อ้าว จบแล้ว
โอ้ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้ ต้องลาไปก่อนนะครับ โอ้ คุณได้ยินเสียงผมไหม โอ้โห